โอ้เห็ดเยอะเลย
อันนี้กินได้เหมือนกัน
กินละแม่
เห็นหน้าเขียวเนาะ
เห็ดของเรานะที่ล้างเสร็จแล้วฮะ เต็มหม้อเลยนะฮะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาแกงกันนะฮะ
ก็เป็นการ ลงการเจอฝนไปในตัวนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส กลับเข้ามาในป่านะฮะป่าที่ผมไม่เคยมานะครับผมมากับ พี่อันนี้นะครับวันนี้พี่ เป็นไง
สวัสดีครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวน้องดาวมาหาผมครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปที่กระท่อมของ โนนะหรือว่า happy นะครับ
ครับผม
ก็ไม่ได้ไปนะ
ไม่เคยไปนะครับ
อันนี้เคยไปหลายครั้งแล้วกันแต่วันนี้ก็มาเดินป่าแถวนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปดีกว่า
ครับผมโอเคนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศกระท่อมของพี่ happy นะฮะ
ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงนะ
เจ้า ของ ไปไหนเนาะ
เจ้าของนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้ ถ้าใคร เห็นนะติดต่อมาด้วยนะครับโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างหน้าด้วยกันนะครับทุกคน
โอเคไปดีกว่าครับผม
ไปครับ ไป
นี่ก็ใช้ใบกล้วยด้วยนะ
ครับตอนนี้นะฮะผมก็ได้เข้ามาในป่ากับพี่ยานิสองคนกับ น้องเคตัวหนึ่งนะฮะ บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นครับเป็นป่าทึบเลยนะทุกคน นี่ฮะ ส่วนมากจะเป็นใบสนนะฮะ ที่ทับถมกันหนามากครับทุกคน นี่ฮะ
โอ้โห
เจอร่องรอยอะไรไหมพี่ เจอร่องรอยอะไรไหม
เออเก่งอ่ะเขาเยอะเลย
เก้งเนาะ เก้งนี้ร่องรอยใหม่ๆเนาะ
ใหม่ๆแล้วก็เยอะมาก
นี่ทุกคน เห็ดกอแดงนะทุกคนจะเก็บด้วยเนาะ เราจะทำเมนูอะไรได้บ้างก็มาดูนะ เวลาทำกับข้าว เห็ดกอแดง นี่นะครับบรรยากาศข้างหน้านะ ยอดมากอุ้ย
นี่ บ่อน้ำ
บ่อน้ำอะไรพี่
บ่อน้ำ ที่ happy ทำไว้
อ๋อ อันนี้เหรอ
อันนี้พี่มาทำไว้นะ ทำไว้ happy แต่ว่าที่จริง
อ๋อ
happy ก็ทำตรงนี้ แต่พี่ก็ขยับมาให้ น่าทำตรงนี้
จุดที่ตักน้ำเนาะ
ใช่
นี่นะ
คิดว่า
ถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
จะอะไร มีหิน ตกลงมา
โอ้โหก็ไกลเหมือนกันนะทุกคนกว่าจะถึงนะ
ลองทะลุเลย
โอ้โหนอนได้อยู่นะเนี่ย ไม่ธรรมดา
นะประมาณนี้นะ
เดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ
คิดว่าต้องรอ happy จะมาอยู่
ว้าว
โอ้โหยังดีอยู่
ดีอยู่ดีอยู่
ว่าดูหลังคาข้างบนนี้ ที่จะมี
มันมีกิ่งไม้ตกนะพี่
ไม่ตกลงมาด้วยนะ
ตก ชำรุดนิดหน่อย
เดี๋ยวเคลียร์
เก็บพื้นที่ก่อน
ไปแล้ว พวก
หนักมาก บอทีเดียวมั้ง จะไล่แมลงหน่อยนะทุกคนไล่ยุงอะไรประมาณนี้นะ โอ้โหเยอะมากมาถึงก็โดนเลยฮะ พวกแมลงชนิดที่กัดวัวควายนะคนคันมากครับ ถ้ามันมีควันไฟแบบนี้มันจะ หนีไปหมดนะ เดี๋ยวต้องก่อ ไฟนิดหน่อย
อ๋อฟืนไป
คุณใช่ไหม
ใช่
ทำเป็น
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา นี่ครับ คุณน่าจอ ไม่มาถอยคุณน่าจอปะไป อืม เดี๋ยว
ครับตอนนี้นะว่าผมกับพี่อันนี้ว่าจะพากันไปหา อาหารนะฮะ น่าจะ เป็นวัตถุดิบเพิ่มเติมนะฮะสำหรับ เมนู ค่ำคืนนี้นะฮะตอนแรกคิดว่าจะหาเห็ดนะฮะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ บริเวณที่นี่นะส่วนพี่อันนี้ก็จะหา อะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันนะบรรยากาศข้างหน้ากันดีกว่าครับไม่รู้ว่าจะมีเห็ดมีอะไรที่เราสามารถมาทำเป็นกับข้าวได้หรือเปล่านะฮะ นี่บรรยากาศที่นี่นะครับ ก็สุดยอดมากครับกระท่อมหลังนี้ นี่ทุกคน เห็ดสนป่า อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าเห็ดปะการัง นี่ เห็ดสนหรือว่าเห็ดปะการัง นี่ทุกคน ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะว่าจะขึ้นสันเขาดีกว่าทุกคน เห็ดก็ไม่ค่อยมีนะทุกคน แต่ก็ ต้องหา ไปเรื่อยๆแหละถ้ามีก็จะเก็บไปด้วยนะจะทำกับข้าวเนาะ ส่วนพี่นี่ก็เดินหาเหมือนกันนะ หาเห็ดหา ต้นบุกนะ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งนะฮะขนาดใหญ่มาก นี่ ดอกใหญ่ด้วยนะ เห็ดผึ้งขนาดใหญ่ เอาไปด้วยเดี๋ยวถามพี่ยานี่ว่ากินได้หรือเปล่านะ เห็ดละโงกนะนี่ ดอกสวยๆงามๆอยู่ในดิน
ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงก็เลยทำให้มันแห้งนิดนึง
นี่ฮะ เห็ดละโงกเหลืองเนาะ
ใช่ทั้งหมดเลย
สีเหลือง เห็นไหม
เนี่ยมัน
เห็ดละโงก ดอกสีเหลืองนะทุกคน เห็ดละโงกเหลือง นี่ดอกเลยดอกที่สอง อ่ะ นี่เลยดอกใหญ่มากว้าว ได้เมนูแล้ววันนี้ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังเดินลงไปนะ หาพี่ยานี่นะฮะ เหมือนจะมีเสียงฟ้าร้องด้วยนะครับทุกคน ไม่รู้ฝนจะตกถึงเราหรือเปล่านะฮะ นี่ นี่ครับทุกคน เห็ดระโงกเหลืองครับสวยมากทุกคน ดอกสวยงามมาก นี่ดอกหนึ่งนะฮะ แล้วอีกดอกหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะ ว้าว สวยงามมาก เสียงฟ้าร้อง ได้สองดอกเลย มีเยอะไหมครับ ดูหน่อยดูหน่อย ฝนจะตกไหมฝนฟ้าร้อง
ร้อง ฝนน่าจะตกแล้วมีลมด้วยนะเนี่ย
โอ้เห็ดเยอะเลย
นี่กินได้เหมือนกัน
กินละแม่
เห็ดหน้าเขียวเนาะ ใช่เห็ดหอมนะ
<laughs> อันนี้เอามีดพี่ เอาไหม
ตัวหัวเราเนี่ย
นี่
ให้เพิ่มกันนะ
รอยเก้งนะทุกคน รอยเก้งเขียนนะ
มา ไม่มา
ครับตอนนี้นะเหมือนจะมีลมมาตลอดนะฮะ คิดว่าอาจจะต้อง รีบกลับที่กระท่อมแล้วนะฮะ เพราะว่าดีไม่ดีฝนอาจจะตกหนักนะดูจากสภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับทุกคน ที่นี้เจอเห็ดอีกแล้วนะฮะทุกคน แล้วก็เห็ดที่เราได้ก็ถือว่าเต็มถุงแล้วนะ นี่ มีแต่สีเหลืองนะฮะเห็ดไข่เหลืองนะเห็ดระโงกเหลือง นี่ทุกคน เมนูเห็ดนะครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงกระท่อมแล้วนะทุกคนแล้วก็เหมือนกับว่าฝนจะตกนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะฮะมืดครึ้มมากๆครับตอนนี้ เดี๋ยวเราสองคนนะจะรีบทำกับข้าวหรือว่ายังไงครับพี่
เดี๋ยวหุงข้าวทำกับข้าวกัน
ครับผม
โอเค
หลังคานี้ยังไง
ราคานี้เดี๋ยวใช้ผ้าใบใส่ดีกว่า
ใช้ผ้าใบไหม
ผ้าใบใส่
ใส่เลยเนาะใส่เลยไหมป้องกันไว้ไหม
เดี๋ยวกัน
ร้อยฝนตกมา
เดี๋ยวกล้องไฟกันนะ
โอเค
โอเคนะ
ไล่ยุงก่อนนะฮะยุงเยอะมากตอนนี้
ให้ดูกัน ไปแช็คนี้ไหม จุดเลย เดี๋ยวพี่จะซ่อนไปก่อน
โยนเข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ทำไม
ตอนนี้ก็ค่อยขึ้นไปก่อน
เออ เออเอาละ
เราขึ้นไปได้ไหม
เอาละ
ไปได้ไหม
โอเค โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องเอาล้ำมาคนนี้ด้วย ไม่คืออะไรเนี่ย
นะ ผมนอนแล้วสิ
ติดไหมอ่ะ
เดี๋ยวพูดนี่ไง
อืม ถึงตัว
ครับตอนนี้นะครับผมจะมาล้างเห็ดนะเห็ดที่ไปเก็บกับพี่ยานี่เมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวมาล้างกันนะฮะล้างเห็ดแล้วก็ มาแกงเห็ดกันฮะในป่าน่าจะอร่อยนะทุกคนแกงเห็ด เห็ดของเรานะที่ล้างเสร็จแล้วฮะ เต็มหม้อเลยนะฮะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาแกงกันนะฮะ สีสวยงาม
แกง หม้อสนาม ถ้าตอนคืนมันจะไม่มีฝนตกมันจะ พอดีไป
ทำกับข้าวเนาะทุกคน ใส่พริกก่อน เอาเข้มข้นเลยนะ
อันนี้แกงหรือว่าอะไรดำ
แกงครับ
แกง
แกงแต่ใส่น้ำไม่เยอะนะพี่ น้ำนิดหน่อย เพราะเห็ดมันมีน้ำเองเนาะพี่เนาะ
ทำบอกง่ายใครเนาะ
เอาบ้าง แกงเดือดแล้วนะครับตอนนี้ แต่ยังไม่สุกนะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศที่นี่นะส่วนพี่ยันนี่ก็กำลังล้างฟักทองนะอยู่ข้างล่าง
นี่เลย
แกงของเราสุกแล้วนะทุกคนตอนนี้
อะไรมาได้นี่จะดูเนี่ย
แกงเราสุกแล้วนะครับตอนนี้เราจะตักเข้าไว้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนี้จะใช้หม้อต่อนะฮะ
ใช้หม้อหุงทำกับข้าวต่อ
ครับผม ผมเป็นอะไรไม่รู้นะฮะสะอึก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  เป็นรอบเป็นรอบ ถ้าเราสกึ
อร่อยเทนะ
เนี่ยมันก็ดีแล้วพี่ ถ้าเรา
ใช้สกุลนะ
ก็เลยเยอะนะสะอึกสะอึกนะฮะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็มืดแล้วฮะ ตอนนี้พี่ยันนี่ก็กำลังจะ ทำกับข้าวนะฮะ มากินข้าวนะพี่นะ
มากินข้าวด้วยกันครับ
ที่ฐานนะ
ด้วยกันเลย
ลากูว่า มามาทำอะไรนะ พระเจ้าบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้ขอประทานวันนี้และมีของข้าพเจ้าสามารถหาเงินจ่ายขอบคุณอาหารมื้อนี้ที่เป็นประโยชน์ต่อ สุขภาพร่างกายและแข็งแรงขอบคุณพระองค์นะพระเจ้าอาเมน
มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ
ครับผมกินข้าวนะครับ กับข้าวอร่อยอร่อย
เรากินข้าวทอง
ลองลองลอง อืม อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยไหมพี่
อร่อย
กินเยอะๆนะ จะได้หายเหนื่อยนะ
แน่นอน เสียดายรอบนี้ แถวนี้บอลป่าไม่ค่อยมี
เนาะ ก็อยากกินเหมือนกันนะ
ถ้ามีนี่เดี๋ยวทำให้กิน
ดีอะ ครับ ตอนนี้ก็ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ ก็มีฝนตกปล่อยๆนะแล้วก็หายไปเลยครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ มาดูบรรยากาศที่นี่นะพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่น่าจะโอ้โหนอนหลับสบายนะ
ใช่แล้วนอนหลับสบายแน่นอน ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเขียด
เขียดมันแมลงร้องเป็นเลย
เขียดอะไรมา ไม่ใช่มีอะไร อยู่บนต้นไม้หรือเปล่า
เขียดอะไร
ไม่มี
ครับทุกคน ก็ บรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะดี พอสมควรนะครับ เดี๋ยวสักพักนะฮะ เราก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็วันนี้รู้สึกว่า
สำหรับ
ค่อนข้างที่จะเดินทางไกลแล้วก็สนุกดีนะครับ ก็มีเพื่อนเดินป่าอย่างนี้ก็ ถือว่า ไม่เหงาแล้วก็ สนุก ดีใจด้วยนะ
ใช่ครับสนุกครับแล้วก็ง่วงนอนด้วย
ใช่ง่วงแล้ว
<laughs>
<laughs>
ก็ <coughs> บรรยากาศที่นี่นะฮะ ก็เต็มไปด้วยเสียง น้ำเนาะมีเสียงน้ำ ติดกับ กระท่อมเนาะ แล้วก็มีเขียดมีแมลงนะที่ร้องเต็มป่าที่นี่ฮะทำให้รู้สึกง่วงนอนฮะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
ก็ โอเคนะ ทีนี้ก็ต้องกล่าวว่าราตรีสวัสดิ์นะฮะยังไงถ้าฝนตกอะไรเพิ่มเติมก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมอีกทีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
ครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ ไปนอน
ตอนนี้นะ ผมก็ได้ตื่นขึ้นมานะฮะ ก็เหมือนจะมีฝนกำลังลงมานะครับ เม็ดฝนก็เริ่มหนาขึ้นแล้วทุกคน บรรยากาศฝน ตกปล่อยๆนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝนตก อากาศก็เริ่มจะหนาวขึ้นนะฮะนี่ฝนตกแล้วนะทุกคนตอนนี้ เก็บบรรยากาศข้างนอกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
นี่คือระบาดตัว
นี่นะครับทุกคน ดูบรรยากาศบริเวณโดยรอบกระท่อมที่นี่นะฮะ ก็สวยงามมากครับทุกคนบรรยากาศกลางคืนที่นี่ฮะ เหมือนจะมีเม็ดฝนลงนะทุกคนเห็นไหม เม็ดฝนฮะเป็นฝนตกปล่อยๆนะทุกคน ตกไม่ค่อยหนักนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะฮะ ดูบรรยากาศที่นี่ทุกคน ก็ไม่รู้คืนนี้ฝนจะตกหนักหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ก็กำลังลงมานะฮะ ตกปล่อยๆนะฮะ ได้บรรยากาศกลางคืนสุดๆเลยฮะที่นี่ นี่นะครับ เหมือนพี่ยานี่จะลุกขึ้นมาเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ก็หลับกันหมดแล้วนะฮะ เจ้าเคก็ตื่นเหมือนกันนะฮะตอนนี้ ก็เม็ดฝนหนาขึ้นนะฮะ นอนกันไม่หลับฮะรู้สึกฝนจะตก นี่ฮะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน
ตกปล่อยๆนะยังตกไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองดูนะว่า ถ้าตกหนักนี้ ผมน้องดาว ถ้าไปตอน ลงฟังคือฝนไปตัว
อืม
มีคน
ดู ดูตื่นเลยใช่ไหม
อืม
ตกไม่ค่อยหนักนะ ปอแปะปอแปะปอแปะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคน บรรยากาศยามเช้าที่นี่นะฮะก็ สดชื่นมากๆครับแล้วก็ ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับ เมื่อคืนมีฝนตกนะครับปรอยๆนะครับ แต่ก็ถ้าอยู่ข้างนอกเราก็เปียกนะฝนตกขนาดนั้นนะฮะ แต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่นี่เป็นป่าเนาะแล้วก็อยู่ใต้ร่มไม้ด้วยนะครับ ก็โดนบ้างนะครับเม็ดฝนที่ลงมาเมื่อคืนนะครับทำให้ นอนมันหลับสบายนะครับ ยิ่งมีเสียงน้ำไหลตลอดทั้งคืนนะครับ
บรรยากาศดี เก็บบรรยากาศเช้าๆอย่างเงี้ย อยู่ที่ลำธารอย่างนี้คือสะดวกสบายเลย
สะดวกสบายนะ
อุปโภคบริโภคสบายน้ำ
เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะฮะบริเวณโดยรอบแล้วก็ อาจจะต้องเดินทางออกจากป่านะครับวันนี้ ยังไงก็รอติดตามด้วยนะ เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศยามเช้าที่นี่ด้วยกันนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมกับพี่ยานีก็เก็บอุปกรณ์สัมภาระกันเรียบร้อยแล้วฮะก็เตรียมตัวจะออก
จากป่านะครับ
จากป่าที่นี่นะฮะก็กระท่อมของพี่ยานิไม่ใช่ ของใครนะ
happy
ของพี่แฮปปี้นะทุกคน ก็ขอบคุณเจ้าของมากๆครับที่ สร้างไว้นะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสมาพักที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับผมนะ
อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ
ไม่ใช่ของพี่เนาะ
เป็นของโนเนาะเป็นของ
ของ
Happy Friday นะครับ ก็ ผมได้แวะมาที่นี่หลายครั้งเหมือนกันนะ ก็ได้พักอาศัยของเขานะครับ ก็ดีใจมากนะที่เขาสร้างไว้แล้วก็มีโอกาสทำให้เรากลับมาพักผ่อนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเราก็ปรับปรุงนะ ปรับปรุงแก้ไขให้เขาบ้างนะครับ ช่วยกันรักษานะครับ
ถือว่าบรรยากาศดีมากครับกระท่อมที่นี่ครับ มีน้ำไหลตลอดทั้งคืนทั้งวันนะฮะ <laughs> ได้บรรยากาศสุดๆเลยฮะโอเคนะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ เราทั้งสองด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอหน้านะพี่ยานิจะพาผมไปที่ไหนนะฮะก็รอติดตาม
โอเคครับ
รอลุ้นกันด้วยกันเนาะ
ครับผมเดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนที่หมู่บ้านก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องดาวไปจุดไหนยังไงนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ